เยอะครับเล่นเยอะ
เลยครับมาครับ on track อยู่ตอนนี้คือ สองหกศูนย์ ครับ
สองหกศูนย์
ธนทรัพย์ลีเลิศพันชัยครับ จากเบิร์ดหลักห้า ECUShop Team Thailand
ที่ back up ได้นะครับ เวลา สิบสามจุดหนึ่งสามสี่
นี่ run สุดท้ายครับ
รับชมดูไปพร้อมกันครับ run สุดท้าย run นี้คือจะทำอะไรต้องรีบทำและอย่าล้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
และอย่าช้ากว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใส่เต็มข้อครับ ไม่ต้องรอเสียงใครครับ บางหลงพี่โก้ครับ บางแสนมิได้ครับ ผมรู้สึกผวาตลอดทาง
มันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว
เวอร์ตลอดเลยคนนี้
เออ
บุรีรัมย์มั่งด่านเยอะบ้างที่ผมผม
บ้านมันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันบอกว่าเนี่ยขับจากกรุงเทพจะมาสนามบุรีรัมย์ผมไม่ดูแล้วครับพี่ตั้งแต่มาสระบุรีไปเจ็ดด่านครับ
ครับ
เยี่ยวหมดแล้วครับตอนด่านต่อไปต้องตรวจขี้แล้วครับบอกเงี้ย
ออกมาปะ
อะไรฮะ ไม่ไม่
ข้างๆมี ห้องวีพี่
สองหกศูนย์นะครับ ดีสุดสิบสาม หนึ่ง สาม สี่ สิบสอง เก้าได้สิบสอง แปดได้
มีใบแข่งตอนไหนครับพี่โก้แข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ามีคนบอกว่าผม
สิบสาม สอง หก สิบสาม สอง หก สองครับ ก็ได้ที่ สิบสาม หนึ่ง สาม สี่ นะครับเป็น final แล้วนะครับ
อืม ครับ
โอ้เปลี่ยนแว่นชีวิตเปลี่ยนเลยฮะโอ้ใส่ปิ๊งเลยครับ แว่นดำทำพาง่วงฮะ
หมายเลข เจ็ดสิบสี่ ครับ ปัญญาสุวัฒนา Data Tech Thailand ครับ เวลา back up เข้ามาที่ สิบสองจุดแปดแปดหก ครับ
หมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ สิบสอง แปด แปด หกเป็นเวลาที่ back up ได้
ครับ
รอบนี้ถ้ากด สิบสอง เจ็ด สิบสอง หก ได้ครับ อืม
เป็นไง
บีบแล้ว
แจกเลยเหรอ
ยังไม่แจก
กล้องตัดมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบก่อนรุ่นดิ
มีอะไรบ้าง
จบรุ่นก่อน
เกิดนิดนึง
มีคันเร่งไฟฟ้า นี่มีคันเร่งไฟฟ้า
ซึ่งคันเร่งไฟฟ้าเราไม่แจกเราใช้กันเอง
จาก Alpha Tech นะครับเอ่อ
อืม
แล้วก็มี Boost Speed นะครับ ของ Isuzu นะครับโดย ECUShop นะฮะ
อืม
เดี๋ยวแจกฟรีฮะ
อืม
เมียพี่โก้พิตตี้
แล้วทำไมพี่ต้นไม่ห้าม
ก็มันก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ในบูธเดียวกับกูเนี่ย
อ่า โอเคครับ
มึงเล่นกูแล้วเมื่อกี้เมียกูก็ไม่ต่างอะไรกับสุคนธวาหรอก
ปัญญาสุวัฒนาครับ
มันก็เชื่อง่ายๆอย่างนี้แหละตอน กูถึงไม่พามาไง สิบสามศูนย์หนึ่งสามครับได้ไหม
สิบ โอ้ เวลา ดีฮะ แต่ว่ามีเวลาที่ดีกว่านั้นก็คือรันที่สอง ใช้เวลาเดิมฮะ
สิบสองแปดแปดหกคือเวลา final ครับคือเวลาที่บันทึกสถิติของหมายเลขเจ็ดสิบสี่
อืม
ต่อไปหมายเลข
หนึ่งห้าสี่ครับ
หนึ่งห้าสี่ครับสุริยาอือนอกครับปอนเทคพระรามสอง backup เวลาไปที่สิบสามสองสองเก้าดูรอบนี้ครับว่าจะเร็วกว่าเดิมหรือเท่าเดิมครับ
ครับ
ใกล้แล้วนะครับตอนนี้
ใกล้แข่งเสร็จแล้วครับ
ใกล้หลับแล้วครับผม
สติ๊กเกอร์เขารถแปะเลยครับ
หมดนะครับ
ว่า
สิ่งที่
จะแข่งหรือจะคุย
นี่
นี่
recommend ไปเมื่อกี้หมดนะฮะ
อ่าเรียบร้อยครับเมื่อกี้เราเราคิดเราขอเป็นบะหมี่กึ่งมา
บะหมี่กึ่งใช่ บะหมี่กึ่งร้อนๆนะ
โอ้โหเรียบร้อยหมดครับตรงนี้
หมดครับ ไม่เหลืออะไรเลย
อ่า
สุริยาอือนอกครับรถหมายเลขหนึ่งห้าสี่ครับ จากปอนเทคพระรามสองครับ
เร็วกว่าเดิมหรือไม่ครับ สิบสามศูนย์ได้สิบสองเก้าปิ่มปิ่มครับ
อืม แต่อยากเห็นนะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเสียแล้วครับ
ต้องแลกแล้วครับในวันนี้ต้องเอาแล้วครับ
บวกไปเลยฮะ วิ่ง
ทะลุ
ระเบิด
ให้เร็วสุด
ไปสิบสี่เลยหรือเปล่าครับ
สิบสามสี่สองเจ็ดช้ากว่าเดิมเยอะครับ
สิบสาม
ใช้เวลาเดิมครับ
สิบสามสองสองเก้าครับเป็นเวลา final ครับ
อืม
ไปเวลาบันทึกสถิติครับที่สิบสามสองสองเก้าของหมายเลขหนึ่งห้าสี่
ตอนนี้สามคันที่มาวิ่งครับ ยังไม่มีคันไหนวิ่งรันที่สามได้เวลาดีกว่าเดิมเลย
ทั้งที่อากาศเย็นลงด้วยนะ
ใช่ฮะ
น่าจะ
ตอน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงสำหรับแฟนๆที่เข้ามาชมฝากแชร์หน่อย
อ่ะ
ฝากแชร์กันนิดหนึ่งนะครับ
อ่าถ้าแชร์ไม่ได้ก็เทเบิลไปเลยนะ
ปิดไมค์เลย ปิดไมค์ ปิดไมค์สองเลย
ขอโทษ
โก้โก้ท่านี้ก็ต้องต้องก็ต้องหยุดพูดสิบวิ
สองเก้าหนึ่ง อนุชาแชร์บัวครับ Innovate Car
ครับ น่าสนใจครับ
เวลา back up เข้ามา สิบสามจุดสองสี่เก้า ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าเขาจะทำได้ดีกว่าเดิมหรือไม่
อ้าว ครับ
อะไรโก้
<laughs> ยังต่ออีกห้า
ยังยังยัง ต่ออีกห้า
อืม
อ่ะเรียกรถกันหน่อยครับคุณโก้ครับ
อ่ากลับมาได้อะ
ได้แล้วเหรอ
ครับผมเรียกรถเลยหนึ่งจุด
กลับมากลับมาทำงานเลย
อีกหนึ่งรุ่นครับนำรถมาจอดได้เลยครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power by บี อาร์ ซี Crush Attack Force ครับเชิญเลยครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power by บี อาร์ ซี Crush Attack Force นำรถเข้ามาที่ Park Firm ได้เลย
Pork from
Park Firm
pork pork
อีกสิบวิไหมล่ะโก้
นี่มีน้องบอกว่าดีเจครับรถโดนกรีดแล้วนะครับ
เขาไม่เอาแล้วครับ
วันนี้ไม่ได้เอารถมาครับ
มั่วฮะ
โอ้อย่ามาอำต้น
เอ่อ
อนุชาแชร์บัว เวลา เวลา
สิบสามจุดสี่สี่สามครับ
ไม่ได้ครับช้ากว่าเดิมครับ เวลาเดิมนะ สิบสาม สอง สี่ เก้า เป็นเวลา final ครับ
ครับ
เป็นเวลาที่บันทึกสถิตินะครับของอนุชาแชร์บัวตอนนี้เร็วที่สุดยังเป็น หมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับปัญญาสุวรรณธนาครับจากเทคไทยแลนด์ครับ สิบสอง แปด แปด หก ที่บันทึกสถิติเอาไว้ครับ
อืม
มีทีมงานนะครับ
ว่า
บริจาคอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
บริจาค
จะให้เอาขนม มาให้ทางไหนเดี๋ยว
อ่า ส่งทางสายยางครับ
บ้ายังไม่ได้ป่วย
มาที่กองอำนวยการครับคุณเอกครับมาที่กองอำนวยการแล้วบอกว่าฝากให้กับพิธีกรครับจบเลยครับเดี๋ยวก็เอาขึ้นมาให้ครับ
อ่า หนึ่งเก้าสี่ครับกับสุภวัฒน์ภูลสวัสดิ์เลสตรีทบายสเตชันเทสครับเวลา backup เข้ามา สิบสามจุดหนึ่งสองศูนย์
ครับ
ขอบคุณไข่มะตูมที่แบบ นำมาให้ผมด้วยนะครับ
มันไม่ใช่ไข่มะตูมครับมันจะบูดครับ มันเป็นยางครับมันจะเสีย
หนึ่งเก้าสี่
โอ้ ย
และสุดท้ายต้องแลกฮะ Race Street by Station Test คุณทำงานเลยให้คุณอย่าเล่นฮะ
เฮ้ย
นายมายืนอยู่ข้างหลังครับ
อ่ะตัดไปเลยสิบวิ
คุณเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเจ้านายมาเนี่ย
ผมทานข้าวก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับตามตามสันดานคุณเลยครับ เวลางานแดกข้าวครับ
สวัสดีคุณประจบด้วยนะครับ
เวลาแดกข้าวทำจะทำงานนะครับ
<laughs> ไม่เคยพอดี หนึ่งเก้าสี่ครับ สุภวัฒน์ภูลสวัสดิ์ครับ รันแรกดีสุดเลยนะฮะ สิบสามจุดหนึ่งสองศูนย์
สิบสองแปดมีลุ้นครับสิบสองหกนี่อาจจะห่างไปหน่อย
อืม
คงไปไม่ถึงแชมป์แล้วครับ ยังมองที่ติดหนึ่งในสามครับ
หาเวลาเลย หาเวลาบันทึกสถิติให้กับรถตัวเองครับ โอ้แต่เงียบไปไงฮะพี่ รถ
ครับ แจกไม่ได้
สิบห้าเลยฮะ รถเหมือนมีปัญหา
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ครับ
สิบห้ากว่าเลยครับเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
โอ้
เนี่ยฮะแล้วก็เงียบไปเฉยๆครับพี่ต้นครับ
ครับสิบ
พี่โก้ครับนี่ฮะ
สิบห้าแปดสามเก้าครับ
นี่ฮะ ไม่เหยียบแล้วฮะ
ไม่ได้เวลาครับไม่ได้เวลา
กีฬาวัยรุ่นฮะ ตินชาวไทย
ตรินชาวไทยกีฬาวัยรุ่นนะครับ
หนึ่งหกแปดครับโอ้โหเลขสวยฮะ
ดีดีที่สุดเนี่ยสิบสอง แปด เจ็ด เก้า สิบสอง ห้า ถือว่าเร็วกว่าอันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
สิบสอง ห้า แต่ถ้าเกิด สิบสอง สี่ ตอกฝาโลงได้เลยนะครับแต่ยากครับแต่ยาก แต่ยากครับ อ่ะ ระหว่างการเช็ค track นะครับเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเราไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้การแข่งขันดีๆแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาสู่รอบสุดท้ายกับการบันทึกสถิติในรุ่นของ
ครับ
Tri-Ace Racing King Pro แอล สิบห้า เอ็น เอ by เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ครับวันนี้แมกโนท้าทดลองความลื่นครับพลังความลื่นนะครับแต่น้ำมันเครื่องทั้งหมดนะครับเห็นไหม เทียบกับแมกโนแค่หยดเดียว ดูครับ เงียบเลยแมกโนลื่นทนแรงไม่เห็นผลยินดีคืนเงินหนึ่งเท่าตัวครับ ลื่นทนแรงไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน
I wanna be somebody else today. I wanna trade my shoes in. It ain't like me to complain, but it just feels like I'm losing myself to the people that don't know me. Rather be buried in the sand. Climb up to the moonlight, spit right in the palm of my hand.
เมื่อหัวใจของการขับเคลื่อนคือพลังงาน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ คือขุมพลังที่จะพาคุณทะยานเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าในสนามแข่งและท้องถนน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ พลังสู่ชัยชนะ ในเมื่อชีวิตคือการเดินทาง จะมีอะไรสำคัญไปกว่า การเดินทางที่ควบคุมได้ดังใจ หากแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยชุดคลัตชที่ถูกสร้างขึ้นจากวัตถุดิบชั้นเลิศ ผ่านการออกแบบจากวิศวกรผู้ชำนาญ ผสานกับความแม่นยำของเทคโนโลยีทันสมัย สร้างสรรค์ขึ้นเป็นชุดคลัตชคุณภาพสูง และได้รับการทดสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกชิ้น เราต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ เพื่อให้การควบคุมอยู่ในมือคุณ และตอบสนองการขับเคลื่อนได้ดั่งใจ ให้คุณไปได้ไกลขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นบนเส้นทางชีวิตของคุณ นี่แหละ มาตรฐาน บี อาร์ ซี บี อาร์ ซี Go further Go faster.
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่การบันทึกสถิติครับของคันนี้ครับกรินชาวไทยกีฬาวัยรุ่นบายอิสระครับคันนี้
ไป อ่า
สิบสองแปดเจ็ดเก้า ครับเป็นเวลาที่บันทึกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้เร็วกว่าหรือไม่ถ้าแปดสี่นี่ตอกฝาโลงเลยครับ
อืมสิบสองอิสระลุ้นครับอิสระพงศ์กล่อมบรรจงครับลุ้นครับ
ผมว่าผมว่าดีครับ
ลุ้นฮะ
อิดยืนเกรงแบบนี้ผมว่าดีครับ
ท่าแบบโรนัลโดเลยฮะ
ผมว่าดีครับ สิบสองแปด
โอ้โห
เก้าสาม ครับ
ไม่ดีกว่าเดิมครับ
ไม่ดีกว่าเดิมครับเป็น สิบสองแปดเจ็ดเก้า เป็นเวลาที่บันทึกสถิติไปเลยครับ
อืม ตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับสองเหมือนเดิม แบบไม่เป็นทางการ
อ่าบันทึกสถิติไปแล้วนะครับ
ดูภาพช้าฮะ
ต่อไปหมายเลขหนึ่งสามเก้าครับหนึ่งสามเก้ากฤตวัฒน์แสงเสงี่ยม พี ที เอส ปูนทองเซอร์วิส บันทึกสถิติเวลาไปที่ สิบสาม สี่สามแปด นะครับ สิบสาม สี่สามแปด โอ้เสียงเริ่มหมดเหมือนกันเลย
อืมไปเหมือนกันนะ ขอบคุณลูกอมกำกิ๊กเพียงครับ ตอนนี้ก็ทีมภาคของเราก็ฟันผุกันหมดแล้วครับ
ครับ
อมลูกอม ตอนนี้ดีเจต้นงองแงแล้วครับหิว อยากกินหมูมู ร้อนๆโอ้โหดู ดูมันกิน ดูมันกิน นู่น ข้าวไหมอ่ะข้าวสวยสองร้อยครับ
ไม่ดีครับ
ดูกันนี้ครับ
ไม่ดูเลยครับหันหลังให้เลยครับ
เดินกลับเลยฮะ
มีปัญหารถมีปัญหาครับ ได้เวลาที่ สิบสาม สี่ สามแปด ไปเลยฮะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ครับนำรถเข้ามาเลยนะครับ
อือหือ ปิ้นเลยฮะ
โอ้โหแม่คุณเอ๋ย
ยางปิ้นเลยฮะ
เล็บโซ
โอ้โห
โอ้โห
โอ
น้ำมัน้เครื่องกล่องใหม่เว้ย โอ้โห เห็นแล้วเครียดว่ะ
อืม นี่ฮะ อันดับหนึ่งที่นำอยู่ตอนนี้หนึ่งบ้านสวนครับสุรินทร์ฉันนารากุล บ้านหนึ่งบ้านสวนบางมดเลสซิ่งทีมครับ เวลา back up มา สิบสองจุดหกสามเจ็ด
ปริ้นมาจะแย่หมดเลยครับผมปริ้นมาแน่นเลย
ปริ้นมาแน่นเลยฮะข้อมูลเยอะ น่าจะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ อยากได้เวลาดีกว่าเดิมครับ อยากได้ต่ำกว่า สิบสอง หก ครับ สิบสอง ห้า เก้า สาม เลยครับ โอ้โห ได้เวลานี้ไปเลยครับตอกไปเลยครับแล้วก็ น่าจะดีที่สุดในรุ่นนะครับ
สิบสองห้าเก้าสามนะครับ
อืม
น่าจะ เป็นคันแรกอะในรันสามที่วิ่งแล้วทำลายเวลาได้
backup เวลาได้ดีกว่า
ฮะ
<laughs> มีการมาบอกด้วยว่าไข่ไม่บูด
หิวมาจาก หิวมาจากไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อ คราวนี้จะได้ตัดเช็คครับ เจ็ดสิบห้า สิบสอง เก้า สาม หนึ่งจะปีนไปไต่สิบสอง ห้ารอบนี้มีอะไรต้องไปให้สุดครับ
อืม มุมกล้องนี้สวยครับ
ในช็อตแบบนี้งามมาก
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมเดียต้นกลับมาแล้ว
ไปไหนมาครับ
แดกข้าวเลยครับผม โอ้
สรุปว่าไข่เป็นยางมะตูมหรือว่าไข่เป็นบูด
โอ้ เมื่อกี้กินไปตอนแรกเหมือนยางมะตูม
ตอนหลังเป็นไง
กัดครั้งแรกแม่งยางมะตอยนี่ว่าแข็งปุ๊บเลยครับผม
พี่ต้นกลับมาพี่โก้หายไปนะตอนนี้
ยังอยู่ครับยังอยู่
กำลังเช็คระบบอยู่ครับ
เอฟซี พี่โก้
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมีปัญหาแล้วพี่โก้
ครับ คือผมดูไลฟ์ไม่ได้ครับ ขอตังค์เจ้านายเบิกโทรศัพท์ ไอโฟน เจ็ด เครื่องใหม่เลยครับผม
แต่ว่าหักค่าตัวทั้งหมดนะฮะ
โอ้งั้นไม่เอาครับใช้เครื่องเก่าได้ เจ็ดสิบห้า มีอะไรต้องรีบทำครับธนวุฒิอินพรหมครับ Data Tech Thailand
อืม
มีอะไรต้องรีบทำครับ อะไร
อะไรครับ
ขยับหรือยังอ่ะ ถอยหลังเข้ามาเอกถอยหลังเลยแล้วเข้าใหม่เลยครับอยากเห็น เนี่ยมันลึกอ่ะ มันเข้าเบาๆดิเอ็มเคลียร์หน่อยวะเฮ้ย
นี่คือธนวุฒิอินพรหม
ดีไหมเอก ดีไหมเอกถ้าดีมึงช่วยไม่ดีแล้ว
ไม่ดีเลยหันหลังแล้วครับ
<laughs> หันหลัง เชี่ยคำเรื่องมึงวะ <laughs> มีทีในใจไอ้คิดในใจเชี่ยคำเรื่องมึงวะ สิบเอ้ยดีกว่าเดิมไอ้เอกไอ้บ้า
ดีกว่าเดิม
มึงหันหลังไหมวะ สิบสองแปด
แต่ว่าอยู่อันดับเดิม
เก้าสามเวลาดีกว่าเดิมแต่อยู่อันดับเดิมครับ
แต่ถือว่ามาได้
โอ้แต่ก็ถือว่าเอาดีกว่าเดิมเออถือว่าดีกว่าเดิมครับ
ถือว่าบวกถือว่าบวกครับถือว่าบวกครับ
โอเคฮะ
เอก อย่าคิดอย่างนั้นครบแล้วใช่ไหม
อืมครบแล้วฮะ
ในรุ่นนี้ครบทุกคันนะครับเดี๋ยวรอ